เบรกนี้ก็สนุก
ค่ะ <laughs> อ้อ
ยืนยันว่าสนุก
ฟังกันดีๆนะ
<laughs> มีว่าที่สวคนหนึ่ง
ค่ะ
เริ่มไปขุดประวัติ แล้วก็พบว่าครั้งหนึ่ง ว่าที่สวคนเนี้ย
ค่ะ
ถูกดำเนินคดีข้อหาอะไรทราบไหมครับ
ข้อหาอะไรคะ
จับนักข่าวแก้ผ้า
เออ นักข่าวผู้ชาย <laughs>
เคยถูกดำเนินคดีข้อหาจับนักข่าวแก้ผ้าจริงๆ
จับนักข่าวแก้ผ้า นักข่าวไม่ยอมไง
จริงๆไม่ยอมให้แก้
เหตุการณ์ <laughs>
สั่งลูกน้องล็อกตัวแล้วก็แก้ผ้า
เหตุการณ์เกิดแต่ปี59นู่นนะ
เหตุเกิด 2559
26 กรกฎาคม 59
เอากันให้ชัด
ใช่
ครั้งนั้น ว่าที่สวคนนี้สั่งลูกน้องเข้าไปล็อกตัวผู้สื่อข่าวอาวุโส ประจำศูนย์ข่าวภาคอีสานตอนบนของหนังสือพิมพ์เดลินิว
ค่ะ ต้องบอกชื่อพี่เขาไหมไม่ต้องนะ
พูดกันง่ายๆ บอกไปเฮ้อะไม่เป็นไรเป็นเกียรติประวัติแก่พี่เขา
พี่ก่อสิทธิ์กองโฉมโอ้ยค่ะ
<laughs> ใจเย็น
ค่ะ
สายอย่าขาดก็แล้วกันไม่เรียบร้อยนะ
ค่ะ
<laughs> แหมพูดเรื่องแก้ผ้านักข่าวนี่ตกใจเลยเหรอ
อินไปนิดนึง
ควันอ่อนมืออ่อนเลยเหรอ
อินไปนิดนึงขออภัยพี่ดนัย
ทวน
อย่าใส่แรงเดี๋ยวตื่นเต้น อ่ะ
ย้อนกลับไปเมื่อปี 2559
ค่ะ
ว่าที่สวคนนี้เคยสั่งลูกน้องล็อกตัว คุณก่อสิทธิ์กองโฉมผู้สื่อข่าวอาวุโสหนังสือพิมพ์เดลินิวประจำศูนย์ข่าวภาคอีสานตอนบน
ค่ะ
แล้วก็สั่งให้ลูกน้องแก้ผ้า
ค่ะ
เป็นการล็อกตัวจับแก้ผ้าต่อหน้าเพื่อนนักข่าวคนอื่นด้วยนะ
ใช่ค่ะเหมือนประจานอ่ะให้อายอ่ะ
ตรงนั้นมีนักข่าวรวมตัวกันไปทำข่าวประมาณ
ห้า เขาไปกัน5 คน5 สำนัก
สัก5 คน5 สำนักด้วยกันนะครับ
ใช่ค่ะ
โอเคแต่ก่อนอื่นนะ ไปไล่เรียงกันสักนิดสิครับว่าเรื่องเนี่ยมันโผล่กันมาอย่างไร
ค่ะ
ทำไมจึง
นำมาสู่การจับแก้ผ้า
จับนักข่าวแก้ผ้า ซึ่งในเวลาต่อมานักข่าวก็ไม่ยอมนะก็ไปแจ้งความดำเนินคดีแล้วก็ฟ้องร้องต่อศาลอะไรก็ว่ากันไป
ต่อสู้กันมา3 ปีอ่ะ
เรื่องของเรื่องมันมาจากภาพดังต่อไปนี้ครับ
จุดเริ่มต้นของเรื่องนี้ใช่ไหม
ใช่
มาจากภาพนี้ แต่ภาพนี้ไม่ได้เกี่ยวกับนักข่าว
ไปดูภาพนี้ฮะ ไปดูภาพนี้นะฮะ
แต่นักข่าวไปทำข่าวภาพ มาจากภาพนี้แหละค่ะต้นเรื่อง
โอเค โอเค โอเคต้นเรื่องมาจากภาพนี้
เกี่ยวอะไรอ่ะ
ภาพนี้เป็นภาพของผู้ชาย สูงวัยคนหนึ่ง กับเด็กสาว เรียนอยู่ชั้นม.5 คนหนึ่ง ภาษากายในภาพคล้าย ก็ไม่ทราบว่าอะไรคล้ายกับผูกข้อไม้ข้อมือ
ทำพิธีอะไรบางอย่างป่ะ
คล้ายกับผูกข้อไม้ข้อมือ
ค่ะ
มันก็เป็นเรื่องใหญ่สิเพราะผู้ชายในภาพ ใส่เสื้อสีชมพูแป๊ดเลยเนี่ยนะฮะ
อืม
เป็นนายกเทศมนตรีเทศบาล
ค่ะ เมืองบ้านไผ่ขอนแก่น
เมืองบ้านไผ่
ขอนแก่นบ้านไผ่
นายกเทศมนตรีบ้านไผ่คนนี้ชื่อ
คุณหมอเปรมศักดิ์เพียยุระ
หมอเปรมศักดิ์ เพยุระอดีตส
คนดังคนดังอ่ะ
สคนดังในสภา
ใช่คนดังในสภานะ
เวลาต่อมา เปลี่ยนเป้าเบนเข็มไปเป็นนายกเทศมนตรี
นายกเทศมนตรีเมืองบ้านไผ่
ที่บ้านไผ่
อืม
ภาพนี้ออกมา ถูกนำไปเผยแพร่แล้วก็ถูกตั้งคำถามทำอะไรกันอะไรประมาณนั้น
อืม
วันเกิดเหตุ
ค่ะ
นักข่าว5คน5สำนัก
ค่ะ
รวมถึงคุณก่อสิทธิ์เข้าใจว่าไอ้ภาพนี้นำมาเผยแพร่โดยคุณก่อสิทธิ์
ค่ะ อืม ค่ะ
นักข่าว5สำนัก5คนก็แห่กันไปยังที่ทำการของเทศบาล
ใช่ค่ะออฟฟิศ
แล้วไปที่ห้องทำงานของนายกเทศมนตรี
ค่ะ
ก็ห้องทำงานของหมอเปรมศักดิ์
ค่ะ
อีท่าไหนก็ไม่ทราบ
อืม
สั่งลูกน้องล็อกตัวคุณก่อสิทธิ์จับแก้ผ้าซะเลย
อืม อืม
มันก็เป็นเรื่องเป็นราวกันไปคราวนี้
ใช่นักข่าวเขาไม่ยอมไงเขารวมตัวกันไปฟ้อง
ไปกันที่ศาล
ค่ะ
ก็ต่อสู้กันตั้งแต่ชั้นต้นชั้นอุทธรณ์แล้วก็ชั้นฎีกา รวบรัดตัดความไปกันที่ชั้นอุทธรณ์
ค่ะ
ที่ชั้นอุทธรณ์นั้นศาลอุทธรณ์พิพากษาว่า คุณหมอเปรมศักดิ์ได้กระทำ เกินเลยไปจริงๆผิดตามข้อกล่าวหาผิดตามคำฟ้องจริงๆ
ค่ะ ค่ะ
พิพากษาลงโทษจำคุก2 เดือน
ใช่ค่ะ
ไม่รอลงอาญา
ค่ะ ไม่รอลงอาญาใช่อืม
จำคุก2 เดือนไม่รอลงอาญา
ค่ะ
ก็มีการอุทธรณ์ไปที่ศาลฎีกา
ค่ะ
ศาลฎีกาก็มีคำพิพากษาว่า
ค่ะ
ให้เปลี่ยนโทษจากจำคุก
จำคุก 2 เดือนเป็น
เป็น
กักขัง2 เดือนแทนโดยศาลให้เหตุผลว่าก่อนหน้านี้จำเลยมีความรู้สึกสำนึกผิดแล้วก็ให้นำเงินสด 100,000 บาทมาวางต่อหน้าศาลด้วยเพื่อชดเชยค่าเสียหายที่เกิดขึ้น
ชดเชยค่าเสียหายให้แก่ผู้เสียหาย
ใช่ผู้เสียหายก็พี่นักข่าวนั่นแหละอืม
โอเค เอาเป็นว่าศาลฎีกาไฮไลท์อยู่ตรงนี้ ศาลฎีกาเปลี่ยนโทษจากจำคุกเป็นกักขัง
ค่ะ
แต่วันแรกยังหาสถานที่กักขังที่เหมาะสมไม่ได้
ใช่ค่ะ
ดังนั้นจึงส่งตัวไป ฝากเก็บไว้ที่เรือนจำจังหวัดพล
ค่ะ
เรือนจำ ประจำอำเภอพลแล้วมั้ง
ค่ะอำเภอพลอืม
โอเคประมาณนั้นนะครับ
ค่ะ
ก็ไปฝากไว้ที่นั่นก่อนในวันแรกนะ
ค่ะ อืม
ในเวลาต่อมาคุณหมอเปรมศักดิ์ก็หันมาสมัครสวแล้วก็ได้รับเลือก เป็นว่าที่สวกลุ่ม4การสาธารณสุข
ใช่ค่ะรอการรับรองอย่างเป็นทางการอยู่นะ
โอเคมันก็เกิดประเด็นการตีความในข้อกฎหมายกันขึ้นมาว่า กักขังเนี่ย มันเท่ากับจำคุกไหม จำคุกเท่ากับกักขังไหมถ้าจำคุก ก็สมัครสว
ไม่ได้
ไม่ได้
ใช่ค่ะถ้าเคยจำคุกนะต้องโทษจำคุกถูกตัดสินจำคุก
แต่ศาลฎีกาเปลี่ยนเป็นโทษกักขัง
กักขังแทน
มันเทียบเท่าโทษจำคุกไหมเป็นลักษณะต้องห้ามในการที่จะสมัครสวไหมนี่ก็กลายเป็นประเด็นตีความกันขึ้นมาแล้ว
แต่นี่ก็ผ่านการสมัครเข้ามาได้นะ แต่ตอนนี้ได้รับการเลือกตั้งเลือกกันสรรหาเลือกกันเข้ามาละ
ก็ โอเค แต่คราวนี้ประเด็นนี้กำลังเป็นประเด็นที่กำลังจะถูกชูดกันขึ้นมา
ถกเถียงกันเยอะ ค่ะ
กลายเป็นประเด็นถกเถียงว่ากันที่จริงนะเราพยายามที่จะ ต่อสาย นักกฎหมายหลายๆคนมาคอมเมนต์สักนิดหนึ่ง
เราอยากจะรู้มุมกฎหมายเนาะ
โทษกักขังเทียบเท่าโทษจำคุกหรือไม่
ค่ะ
โทษกักขังเป็นลักษณะต้องห้ามในการที่จะสมัครสสวหรือไม่
หรือไม่
อยากรู้จริงๆ
ไม่มีกูรูท่านใดกล้าคอมเมนต์
ปรากฏว่ากูรูกฎหมายทั้งภาครัฐภาคเอกชน
หมดเลย
พร้อมใจกันไม่สะดวกก็เข้าใจได้นะ
ค่ะ
แต่ก็หยอดมาคำหนึ่ง
ว่า
หมอเปรมคนนี้เล่นด้วยยาก
เดี๋ยวเหนื่อย
ประเดี๋ยวจะเหนื่อยเราก็งงๆเล่นด้วยยาก
เอ๊ะมันแปลว่าอะไร
แล้วเดี๋ยวจะเหนื่อยมันแปลว่าอะไร เราก็ไม่รู้ละ
ก็ไม่ต้องแปลแล้วกันคิดกันไปเองแล้วกันแต่ละคนอยากจะคิดอะไร
อ่ะโอเคไม่ต้องแปล แม่อยากรู้จริงๆนะ
แต่จริงๆอยากให้นักกฎหมายมาอธิบายนะพี่ดนัย
อยากรู้จริงๆ
มันจะได้เข้าใจในประเด็นนี้ให้ถ่องแท้ไปเลย
เราก็พยายามทำเท่าที่กรอบค่อนข้างจำกัดของเราจะทำได้เราก็ไปควานหากฎบัตรกฎหมาย
ที่เกี่ยวข้อง
ที่เกี่ยวข้องนะครับ
ค่ะ
เราจะไปดูประมวลกฎหมายอาญา
สัก2มาตรา
สักสองมาตราที่ว่ากันด้วยเรื่องจำคุกกับกักขัง
ค่ะ
ไปเริ่มกันที่
มาตรา23ก่อน มาตรา23นะคะเนื้อหาสาระหลักๆระบุไว้ดังต่อไปนี้ค่ะ ผู้ใดกระทำความผิดซึ่งมีโทษจำคุกและในคดีนั้นศาลจะลงโทษจำคุกไม่เกิน3เดือนถ้าไม่ปรากฏว่าผู้นั้นได้รับโทษจำคุกมาก่อน หรือปรากฏว่าได้รับโทษจำคุกมาก่อนแต่เป็นโทษสำหรับความผิดที่ได้กระทำโดยประมาทหรือความผิดลหุโทษศาลจะพิพากษาให้ลงโทษกักขังไม่เกิน3เดือนแทนโทษจำคุกนั้นก็ได้ แปลว่า
ไม่ต้องแปลมันก็ชัดเจน สามารถเปลี่ยนโทษจำคุกเป็นโทษกักขังได้
กักขังแทนได้
ถ้าจำคุกไม่เกิน3 เดือน
3 เดือน
และถ้า เป็นโทษที่เกิดจากความผิดละหุโทษเป็นโทษที่เกิดจาก
เป็นลหุโทษ ค่ะ ประมาท
ความผิด ประมาทเลินเล่ออะไรประมาณนั้น
ใช่ประมาทกับลหุโทษ
ละหุโทษ
แล้วไม่เกิน3เดือน
คำถามก็คือจับนักข่าวแก้ผ้านี่ประมาทปะ จะไปคิด
มันไม่ประมาทแต่เขาบอกเป็นลหุโทษเปล่า
จะไปคิด
<laughs> มันไม่ประมาทแต่เป็นลหุโทษหรือเปล่า
อ่ะ ทีนี้ไปดูมาตราถัดไปครับ
เป็นประมวลกฎหมายอาญามาตรา 24 นะคะระบุไว้ดังต่อไปนี้นะคะว่าผู้ใดต้องโทษกักขังให้กักตัวไว้ในสถานที่กักขังซึ่งกำหนดไว้อันไม่ใช่เรือนจำสถานีตำรวจหรือสถานที่ควบคุมผู้ต้องหาของพนักงานสอบสวน
ครับ
อันนี้
ชัดเจนไหม ชัดเจนไหม
ค่ะ
โทษกักขังไม่ต้องเข้าไปอยู่ในคุก
ไม่ต้องอยู่เรือนจำ ถ้าพูดง่ายไม่ต้องอยู่คุก
จะไปอยู่ที่ไหน อยู่ที่ศาลอนุมัติ
ค่ะ
คำถามก็คือไอ้โทษกักขังเป็นลักษณะต้องห้ามในการสมัครสวไหม
อันนี้แหละยังไม่มีใครตอบ
น่าสนใจนะ
ใช่ค่ะเพราะฉะนั้นเราจะตามหาผู้รู้นักกฎหมายมาตอบคำถามนี้ให้เราให้ได้
วันถัดๆไปก็แล้วกัน
ใช่ค่ะถ้ามีโอกาสเอื้อนะคะหรือว่ากูรูท่านใดถ่องแท้ในข้อกฎหมายและพร้อมแล้ว ที่จะมา พูดกันเรื่องนี้ <laughs> มันต้องใช้ความกล้านะเรื่องนี้เขาบอกว่าประเด็นมันละเอียดอ่อน
ยุ่งด้วยยากนะ
กูรูหลายคนเขาบอกอย่างนี้พี่นายเราก็สงสัยนะบอกเราก็ดูประเด็นมันเบเบนะเขาบอกว่า ประเด็นนี้มันละเอียดอ่อน แล้วมันเหนื่อยก็เลยไม่รู้จะแปลยังไงดี